กราบสบายดีเบอร์ทุกคนอยู่ที่ทั้คนเข้าจะซ่องเปลี่ยนวิธีการมื่อวานนี้เฉพาทุกคนมาเปลี่ยนเนาะเปลี่ยนไดตัวนี้จะเป็นได้จรวดเนาะที่ว่าถือดัดแปลงให้เป็นเป็นได้ออโตโอ้เนาะแต่ว่าเมื่อน,นี้เขาถิอเปลี่ยนออกเนาะเพื่อจะใส่ได้จรวดได้เข้าถังตัวนี้เนาะหนึ่งพันลิตรหลังจากนั้นเขาก็จะติดตั้งได้ส่งออโตโอ้เป็นของฮิตาซีเนาะร้อยห้าสิบเอ็กซ์นั่นเองเนาะ wmp 150่กนะครับทุกคนตัวนี้มันก็เป็นไดออโต้อยู่แล้วเนาะเพราะถูกดัดเปลงขึ้นมาเห็นบ่ถังในตัวเจนก็น้ำหนักก็เกือบว่า10ิบโลแล้วเนาะทุกคนเนาะหน้าตาครับแบบนี้เลยแต่ว่าเพื่อนว่าโบคักประได็ว่าฉันอยากได้แบบคัๆกๆตันี้เขาก็เห็ดไปจนเด็บจนดื้อแล้วนะทุกคนนี่ตอนนี้ก็ข้ามมืดติดตาได้ติดตังได้มิตซิตัวนี้เข้าไปเรียบร้อยเนาะทุกคนนี่ ต้ตาจะประมาณนี้เลยแทยนตุเกาเก้วทุกคนนมีปัจนัยที่จะเป็นทางน้ําขึ้นเนาะขึ้นไปใส่ในถังแล้วก็จะใส่เป็นลูกลอยไฟฟ้าเนี่ยเนาะใส่กับเด็จรวดตัวที่ว่าอยู่ในบาด่านตอนเดี๋ยวเดียวแต่ก็ออกมาแนละ้เป็นท่อสองห้าขึ้นมาใส่ปั๊มน้ำนึนปั๊มน้ำปั๊มส่งเนาะตอนนี้เล่นออกไปนีเห็นไหม นอาตาศจะประมาณนี้นี่เลยเนาะทุกคนมืดเนาะดึงอันนั้นขึ้นก็ได้ประมาณกับไฟดับช่วงนี้ยามหนาวนี่มันก็มืดไวนิดนึงลอยขึ้นกระหู้ละตอนนี้เวลาประมาณเจ็ดโมงกว่าๆก็นที่ว่าสำเร็จเนาะทุกคนเราก็ได้ทำการเปิดได้จะลวดก่อนเนาะเพื่อให้น้ำเข้าไปอยู่ในถังได้เกือบเต็มหรือว่าเต็่มพูดเลยเนาะเขาจังค่อยมาลองใส่กระปัอมน้ำฮิตาชิตัวนี้เนาะก็นที่ว่า บญญรรยากาศ่ง่ายเนาะแต่ว่าเพื่อนก็แห่งห้องใส่บริการของเปรลยวิธีการเนาะในการใช้ง,งานอ,งาอันนี้ก็ถือว่า,าติดตั้งเป็นที่เรียบห้อยเนาะทุกคนความนางกระส่นตัดเราจะล,ลองเป็นที่เียบร้อยแล้วจบับไปอีกหนึ่งงานนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมสวัสดีครับสวัสดีครับ